ยินดีต้อนรับเพื่อนๆมาเล่นในเมืองเด็กของเรา ผมนายมัดดี้ครับ จะมาแนะนำโซนต่างๆให้เพื่อนๆมาสนุกกัน เมืองเด็กหรือ STEM Kids มีด้วยกัน หก โซน โซนที่หนึ่ง Asian Zone ให้เพื่อนๆสนุกกับคำทักทายของ สิบ ชาติอาเซียน พร้อมกับแต่งตัวชุดประจำชาติถ่ายรูปสติกเกอร์เป็นที่ระลึก โซนที่สอง Funny Mangrove เพื่อนๆจะได้พบกับการจำลองป่าชายเลน สถานที่ที่สำคัญของสมุทรสาคร และมาเที่ยวบ้านของผมเองครับ โซนที่สาม Magic City เพื่อนๆจะได้มาเที่ยวเมืองจำลอง เล่นขายของ ทำอาหาร เป็นคุณหมอ เป็นตำรวจ และอีกหลากหลายใน Magic City ครับโซนที่สี่ Kids Cineplex รับชมละครหุ่นหรือการ์ตูนสนุกๆได้ที่นี่ครับโซนที่ห้า Lab Kids เพื่อนๆจะได้ทดลองวิทยาศาสตร์อย่างง่ายๆ ได้ความรู้ในมุมนี้ครับโซนที่หก Art and Play Corner เพื่อนๆจะได้ออกกำลังกายในสนามเด็กเล่นและบ่อบอล เมื่อเหนื่อยแล้วก็พักเหนื่อยกับการวาดรูประบายสีเพลินๆ จนไม่อยากกลับบ้านกันเลยล่ะครับ เอาล่ะ ทีนี้เพื่อนๆก็รู้กันแล้วว่าจะเล่นอะไรกันดี พร้อมแล้วก็ไปเล่นกันเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในนะครับ